เหตุผลที่เราไม่อยากอยู่ประเทศไทยข้อแรก คือว่าประเทศเดนมาร์กกับประเทศไทยเนี่ยแหมเพราะว่าเดนมาร์กเขามีกฎหมายอย่างหนึ่งก็คือห้ามตีเด็กน้อย ถ้าตีเด็กน้อยเกือบอาจติดคุกได้
ปาทิโธ
ติดได้ติดได้
อืม เอาเคยถืกครูตีอยู่บ่อยู่เมืองไทยนะ
ยังบ่เคยเลย แต่ยังก็เคยถืกหมู่รังแก
เตีย ดีจังไดเอ้า
เขาเห็นเขาไอ้คนที่รังแกเราที่รังแกเราคิดว่ามันสนุกโคตรเลย
โอ้
แต่เขาบ่ฮู้ลาดนู้นเลย
อืม
แล้วก็เลยรู้สึกเก็บความแค้นไว้
ว้ายอย่าไปแค้นเขาลูก
อืม
เมืองเดนมาร์กมันเป็นจั่งใดบัดนี้
เมืองเดนมาร์กเขายังเขายังดีกว่าอยู่ประเทศไทยเลย
ดีแบบใด
ข้อแรกครูเขาเป็นคนที่แบบเขาบ่เคยใส่กับลังกับเด็กน้อยอย่างเช่นเอาไม้มาตีบ่บ่เคยเลย
เขาเฮ็ดจั่งใดอะ
เขาก็แค่เขาก็แค่ตะโกนแล้วก็เฮ็ดให้หยุด
อืม
จังซั่นแหละ
เตีย
ที่อยู่ประเทศไทยแบบแค่ตัวดื้อๆแบบแค่แค่ตบมือตอนที่ครูกำลังเว้า ครูแบบเอาไม้มาตี
ว่าเห็นซั่นบ่ลานมดเห็นซั่นบ่
มือ เราเห็น
ตีหมู่ลานมดบ่
ตีมือเราไปฉีกกระดาษของเรามากเพื่อไปเฮ็ดเป็นรถเขาเห็นว่ามันสนุกมากในการใช้ใช้ด่าคนอื่นแทนตัวเอง
อืมบอกครูบ่บัดนี้
เห็น แล้วบอกครูสิครับ
โอ้บอกเราเป็นจั่งใดครูว่าจั่งใดแหน่
ครูก็พากันมาลงโทษโดยการไปตีมือแหละ
ลงโทษ โอ้ บักหลาลิโตนหมู่บ่บัดนี้
เขาบ่แม่นหมู่แท้ๆของเราเขาก็แค่เป็นหมู่เล่นนั่นแหละ
บัดนี้หมู่แท้ต้องเฮ็ดโตจั่งใดกะบัดนี้
หมู่แท้เขาบ่เคยหักหลังคนอื่น
อืม บ่หักหลังคนอื่น
เขาบ่เคยหักหลังหมู่เลย
อืมยามหักหลังเป็นจั่งใดหักหลัง
หักหลังบ่แม่นหักหลังแบบหักหลังแบบเฮ็ดให้หลังหักเด้
เอาติว่ามันแบบนั้น
หักหลังหักหลังแปลว่าโกหกทรยศนั่นแหละบ่ซื่อสัตย์แต่แต่คนที่เป็นหมู่เขาซื่อสัตย์
ทรยศ อืม